Seiko 5 Sports 55th Anniversary Bruce Lee Limited Edition รหัส SRPK 39K Collection Seiko 5 Sports ฉลองวาระครบรอบ 55 ปี นับจากการเปิดตัวครั้งแรกในปี 1968 ด้วยผลงานรุ่น Limited Edition ที่รังสรรค์เพื่อเป็นเกียรติแก่บรูซลี นักแสดงภาพยนตร์ชาวอเมริกันเชื้อสายฮ่องกง ผู้สวมใส่นาฬิกา 5 Sport ในช่วงชีวิตของเขา นาฬิกาเรือนนี้จะร่วมเชิดชูความสำเร็จอย่างมากมายของบรูซลี ในฐานะศิลปินด้านศิลปะการต่อสู้ นักแสดงและสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม บรูซลีหรือหลี่เซียวหลง เกิดในซานฟรานซิสโก แต่ไปเติบโตในฮ่องกง ก่อนจะกลับมาบ้านเกิดที่สหรัฐอเมริกา แล้วก้าวขึ้นเป็นนักแสดงภาพยนตร์ชื่อดัง เป็นผู้กำกับ เป็นอาจารย์ด้านศิลปะการต่อสู้ที่ขยายองค์ความรู้ไปยังทวีปต่างๆทั่วโลก บรูซลีกลายเป็นซูเปอร์สตาร์คนดังจากภาพยนตร์ยอดฮิตเรื่อง The Big Boss ที่สร้างในปี 1971 ความโด่งดังนั้นอยู่เพียงไม่นาน เพราะเขาเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าใจด้วยวัยเพียง 32 ปี ขณะกำลังถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Enter the Dragon ในปี 1973 บรูซลีเป็นผู้สร้างสรรค์และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้ในหลายแง่มุม เขาก่อตั้งจีตคุนโดที่แปลว่าวิถีแห่งการสกัดหมัด วิชาของเขายังคงดึงดูดแฟนๆจากทั่วทุกมุมโลกอย่างต่อเนื่อง Seiko 5 Sport 55th Anniversary Bruce Lee Limited Edition รหัส SRPK 39K เผยความแข็งแกร่งในตัวเรือน Stainless Steel พร้อมเคลือบ Black IP Coating ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางที่ 42.5 มิลลิเมตร หนา 13.4 มิลลิเมตร พื้นหน้าปัดเด่นด้วยภาพมังกรที่ลีวาดไว้ในช่วงชีวิตของเขา และขอบตัวเรือนสะท้อนถึงจิตวิญญาณของจีตคุนโด ด้วยการสลักตัวอักษรภาษาจีนในวลีที่แปลว่า using no way as way having no limitation as limitation หรือไม่มีทางคือหนทาง ไม่มีข้อจำกัดคือข้อจำกัด เพิ่มความเข้มด้วยสายหนังสีดำ ชวนให้นึกถึงชุดที่ใส่ในการฝึกกังฟู ด้านในดีไซน์ด้วยลายพิมพ์ภาพมังกร เช่นเดียวกับที่แสดงบนหน้าปัด และอีกทางเลือกกับสายผ้าไนลอนเพิ่มเติมในชุด ในดีไซน์ของชุดวอร์มสีเหลือง อันเป็นเอกลักษณ์ที่ลีสวมใส่ที่มาในเซ็ต Seiko 5 Sports 55th Anniversary Bruce Lee Limited Edition รหัส SRPK 39K ขับเคลื่อนด้วยกลไกอัตโนมัติ Caliber 4R36 ทำงานด้วยความถี่ 21,600 ครั้งต่อชั่วโมง สำรองพลังงานได้ 41 ชั่วโมง และกันน้ำได้ 100 เมตร ฝาหลังขันเกลียวประดับสัญลักษณ์หลักของ Jeet Kune Do ที่มีพื้นฐานมาจากสัญลักษณ์หยินหยาง และสลักตัวอักษรว่า Limited Edition พร้อมหมายเลขประจำเรือน Seiko 5 Sports 55th Anniversary Bruce Lee Limited Edition รหัส SRPK 39K ผลิตจำนวนจำกัดเพียง 15,000 เรือน สนนราคาเรือนละ 20,000 บาท บรรจุในกล่องที่ได้รับการออกแบบเป็นพิเศษ พร้อมลายเซ็นของบรูซลี โดยพร้อมวางจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันนี้ ทางเว็บไซต์หลัก Seiko Boutique ออนไลน์ www.seikoboutiquethailand.com หรือสามารถเลือกชมสินค้าจริงได้ที่ Seiko Boutique เซ็นทรัลแกรนด์พระราม 9 เคาน์เตอร์ไซโก้ ณ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ และตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line Official Account @seiko_thailand และ 02 255 1245 ต่อ 888